ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับครูแบงค์ นะครับกับรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับเราก็ได้เรียนจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับในเรื่องของ สานมิตรภาพกับเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็ได้เรียนจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 5เมื่อเราเรียนจบไปเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับเราก็จะมา ทำแบบทดสอบกันนะครับก็คือครูจะ ให้นักเรียนนะครับได้ทำแบบทดสอบใน Google Form นะครับโดยที่ครูจะแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับ เพื่อ วัดผลการเรียนรู้ของเราในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ว่านักเรียนมี ได้รับความรู้ อะไรบ้างนะครับ นักเรียนมีความเข้าใจหรือเปล่านะครับ สำหรับน้องเนนนะครับ มันจะต้องใช้อีเมลในการ ล็อกอินเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ ให้กรอกอีเมลนะครับ สำหรับนักเรียนที่ไม่มีอีเมลนะครับให้ใช้อีเมลของผู้ปกครองก็ได้นะครับ นักเรียนก็จะทำตามขั้นตอน ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อนักเรียน ทำเสร็จแล้วนะครับให้เรียนกดส่งนะครับเสร็จสิ้นนะครับถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า นักเรียนได้ทำแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปทำกันเลยครับ